75歳以上の高齢者に死を選ぶ権利を認め支援する制度、通称 PLAN75 が今日の国会で可決されました。
การเลือกประเด็นแบบนี้มานำเสนอมันเป็นเรื่องท้าทายมาก ยิ่งตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าใกล้ <laughs> ใกล้ช่วงเวลานั้นมากเนี่ยมันทำให้เห็นว่าบั้นปลายของชีวิตนี่มันมีจุดจบเหมือนกันหมดอ่ะซึ่งมันก็ทำให้เราต้องมาตั้งคำถามว่าสุดท้ายเราจะปล่อยให้ชีวิตเราจบลงไปตามยถากรรมหรือว่า เราจะเลือกจุดจบของตัวเราเองมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง 100% เพราะเงื่อนไขที่หนังมันนำเสนอเนี่ยก็บอกว่า สังคมผู้สูงอายุเป็นสังคมที่ทำให้เศรษฐกิจมันไปแย่งทรัพยากรของคนที่มีอายุมากอายุน้อยกว่าซึ่งผมว่า มันเป็นการมองปัญหาอย่างค่อนข้างรอบด้านมากๆเป็นหนังที่มีประเด็นที่มัน เดินออกจากโรงแล้ว มันวนเวียนอยู่ในหัวมากๆครับ
万が一お気持ちが変わられたらいつでも中止できます。